คันนี้ bmw lci จาก f30 เป็นทรงตัว G ยี่สิบ ทรงใหม่มองออกไหมครับว่าแปลงโฉม องค์ประกอบจะมีไฟหน้า กระจังหน้าฝากระโปรง แก้มข้าง ทรงท้ายรถเป็นตัว G ยี่สิบ ไฟเป็นทรงใหม่ สาม มิติ นูนขึ้นมาแบบนี้เลย ระบบไฟไม่โชว์ไม่รวนไม่ช็อต รถเหมือนกับได้คันใหม่มือใหม่เลย อัปเดตครับท่านผู้ชมดูท้ายรถครับ คันนี้ bmw ทรงท้ายรถเป็นตัว G ยี่สิบ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ด้านท้ายเลยท่านผู้ชมดูไฟเป็นทรงใหม่ สาม มิติ นูนขึ้นมาแบบนี้เลย สวยงามมากๆท่านผู้ชมดูนะครับ ด้านท้ายมี diffuser ปลายท่อครบถ้วนเลยมาดูด้านหน้าดีกว่าท่านผู้ชมเป็นทรงตัว G ยี่สิบ ทรงใหม่ท่านผู้ชมดูมองออกไหมครับว่าแปลงโฉมคันนี้ lci แปลงโฉมนะครับจาก f30 นะครับในทรง body เล็กๆซีรีส์สามนะครับเป็นตัว G ยี่สิบ และรถเป็นสีขาวท่านผู้ชมครับคันนี้เนี่ยทำการขัดลบรอยบำรุงผิวทั้งคันเคลือบเซรามิก สิบ เอช ใหม่ แล้วพอมาจัดเข้ากับทรงตัว G ยี่สิบ องค์ประกอบจะมีไฟหน้ากระจังหน้าฝากระโปรง แก้มข้างกันชนหน้าท่านผู้ชมดูนะองค์ประกอบภาพรวมรถเหมือนกับได้คันใหม่มือใหม่เลยจาก f30 ที่ตกรุ่นในเรื่องของระบบไฟนอกจาก Plug and Play นะครับ ถ้าติดตั้งกับศูนย์บริการ BANKKIN Here Review นะครับ ไฟหน้าจะใช้เป็นงานไฟที่เป็น อาร์ เอช ดี คือพวงมาลัยขวาไม่แยงตารถสวนทาง ระบบไฟไม่โชว์ไม่รวนไม่ช็อตไม่โชว์ onboard ท่านผู้ชมครับ ไปดูความสวยงามของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ท่านใดนะครับที่ใช้ bmw f30 Series สาม อยู่ ไม่อยากขายทิ้งเพราะราคาตก มาแปลงโฉมเป็นตัว G ยี่สิบ ทรงใหม่แบบนี้ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้อีกยาวเลยทรงแบบนี้นะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่อยากขายรถทิ้งเฮียรีวิว แนะนำมารู้สึกว่าตรงคอนเซ็ปต์ตรงกับใจของคุณไม่อยากขายเพราะคันนี้บางท่านซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงถูกโฉลกถูกดวงถูกราศีมีผลต่อจิตใจใช้งานได้ยาวใช้งานได้ต่อสนใจคอนเซปต์การแปลงโฉมแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามที่ศูนย์บริการ BANKKIN ของเรามาได้เลยนะครับทักเข้ามานะครับจะมีน้องให้บริการและให้คำปรึกษานะครับ